เอ๊ะแปลกๆนะ
มันเพิ่มเรทสองเท่าเหรอด่านเนี้ยฮัลโหล
จุ่มครับจุ่มจุ่ม
โอ้โห
เนิร์ดด้วย
คุณแม่ เขามีรูนด้วย ตอนนี้มาปั่นครับตอนนี้มาปั่น ปั่นแบบไม่สนใจโลก
ปั่นแบบไม่มีอีโก้ครับ
เขาเจอโดมหรือ
ไม่เจอไม่เจอปั่นอยู่
ไม่เจองั้นเราโดมก็ต้องวิ่งออกไปกลางถนนเลยโดม
อุ้ย ล่าง ไม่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 
กวักมือเรียกอ่ะก็มานี่สิครับน้อง
แปลกๆครับแปลกๆครับ
ๆพอเดชบอกก็มานี่ดิ แบงว่าน่าจะโดนสองเครื่องนะก่อนพอเดชจะล้มนะ เมื่อกี้เครื่องตรงที่โดมปั่นเขาไล่เหรอหรือว่าไง
ไม่ใช่เขาไล่ กำลังมาซ้ำอยู่ ปั่นได้ห้าสิบละ
เฮ้ยพอเดชไม่ไล่แล้วดิดูใจฮะ หายเจ็บแล้วอ่ะ ใช่ทรเบ
โอ้โหเขากลับมาอีกแล้ว
เขาไม่ให้เสร็จเขาไม่ให้เสร็จเขาห่วงเครื่องนั้นจะจัด เอ้าแล้วก็มาโดนอีกแล้วคอเดช
เอ้าเจอเขาเด็กแล้วงงว่ะมี Nurse Calling เหรอ
แต่คอเดชฮิวเสร็จนะเมื่อกี้เนี้ย
เครื่องนี้ไม่เสร็จนะเนี่ย ทำ quest ก่อน
แบงค์เจอรูนแบงค์เจอรูน รูนหรือเปล่าวะ
เออแกะให้หน่อยแกะให้หน่อยแกะให้หน่อย เครื่องมันไม่เสร็จสักทีอ่ะ
ข้าคือบุตรแห่งโอดิน
อุ้ยเห็นได้ไงอุ้ยเห็นได้ไงอ่ะ
ปริศนา ฟ้าแล บ หวังว่าเพื่อนมีคนไปช่วยนะ
ทิ้ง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 
ตรงนี้ต้องมีเครื่องข้างหลังอะ เอ้าโดมช่วยได้ปะ
เราไปช่วยเพื่อนไหม ช่วยไม่ได้เจ็บเจ็บ
ช่วยไม่ได้เหรอแบงค์ต้องไปปะ
อ่ะเพื่อนช่วยแล้วเพื่อนช่วยแล้วเพื่อนเทรด
อ่า เทรดเทรดรู้เรื่อง
อุ้ยยูแตกแบงค์อยู่ไหนอ่ะ
แบงค์อยู่แบงค์อยู่เนี่ยแบงค์อยู่เนี่ย แต่แบงค์ปั่นให้
อุ้ยเสียงโคตรใกล้เลย
ตรงนี้มีเครื่องแน่นอน ปีนเครื่องข้างบนเอ้า
โอ้โหวิ่ง
แมนชัด
ติด
แมนจัดชัด จะปั่นเครื่องนี้แหละ
โอ้โหตายยาก
หายา
กดไม่ออก
ก เวลาเขาบิงอัดตัวกดไม่ออกสักทีอ่ะ
เออไม่ออก เฮ้ยขวาล่างเสร็จนะ
มัน มันเหมือนฟันก่อน
จะเสร็จขวาล่างจะเสร็จอะ
เพื่อนน่าจะซ้ำอยู่มั้ง
ไม่มีไม่มีไม่มีใครทำ
เอ้าเขาลงห้องวีเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไปไหนอ่ะ
ไปว่าไมเคิล
เดี๋ยวแบงค์ไปช่วยเดี๋ยวแบงค์ไปช่วย
เขาไปเขาไปเครื่องขวาล่างเขาไปเครื่องขวาล่าง
แล้วสหายของเราล่ะ เวยเซาเทียนเราอยู่นี่ไง
ทำ quest ก่อน
แล้วสรุปว่าตานี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ quest อีกแล้ว เจอ Nurse อะ บ้านที่แบงค์วิ่งมามันปั่นได้คนเดียว
เครื่องตรงนั้นมันมัน มันห่วงอ่ะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวปั่นแยกให้
ตามคอเดตเอ้ยแล้วมันติดอะไรเนี่ยเอ้าคอเดตปั่นเครื่องนี้อยู่อะ
อ๋อเจอผมเฉย
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซ้ำให้เดี๋ยวไปซ้ำให้
เกินเกินเกินตีอย่างเงี้ยเกิน
เอ้า
หยัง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 ตีไหนน้อง
เฮ้ย ห่วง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 จัดห่วงจัด
มันห่วงเครื่องนี้เว้ยห่วงเครื่องนี้เว้ยต้องปั่นเครื่องใหม่
อ่า ไม่เป็นไรเข้าห่วงไป ลากเล่นบ้านใต้ดิน
ได้ได้ได้เดี๋ยวปั่นให้ตามให้
จะเอาหรือเปล่า
ตามสุดตามสุด
ตามนะตามนะตามนะ สวย โอ้โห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  อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วดอกนี้โดนแล้วโดนแล้วผมโดนแล้วครับผมโดนแล้วครับ
เสร็จครับเสร็จครับ
สวยครับ
ปั่นบ้านสองนี่ปั่น
อยู่กับผมครับ เลยป้ายครับเลยป้ายครับ
แปลกๆไม่ถึงว่าจะใกล้ๆวะ
เขาไม่เลยป้ายแล้วครับเขาไม่เลยป้ายแล้วครับ
มันไม่อยู่ไหน เดี๋ยวมันอยู่ซ้ายเลย
อยู่ อยู่โซนไหนสักที่แน่นอนแต่แบงค์ลากไปซ้ายแล้ว
ปั่นขวาอยู่ขวาบน
อ่ะฮะ
ปั่นระเบิดเฉย <laughs> เพื่อนชี้มือเลย มาดีๆเดี๋ยวไอ้หนุ่ม
มีคนปั่นอยู่บ้านไมเคิลเหรอน่าจะน่าจะขึ้นบ้านไมเคิลนะ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
ตายยากตายยากไม่ออกครับ เครื่องนั้นน่าจะเสร็จปะเอ้า
ไม่เสร็จโอ้โหเพื่อนทำระเบิดอีก
แต่ลุก <laughs> เดี๋ยวเพื่อนมาช่วยแบงค์แล้ว เห็นเพื่อน อ่าเรียบร้อยครับ
ก็มาดิครับ
ช่วยหน่อยครับ เฮ้ยได้เลยโดม
เอ้า
มันมันบ่คือนะมันบ่คือแผนที่เราตกลงกันไว้เด้ออย่างเงี้ย
<laughs> ไปอยู่ใกล้เสาทำไมอ่ะ
<laughs>
อุ้ยเบ็ดเมน
แล้วเขาก็จะปีนขึ้นมาตรงเราเลยเว้ย
ขึ้น ขึ้นมาแน่ๆ
อ่าตรงจุดเราเลย
เปิดประตูก่อนค่อยช่วย
เดี๋ยวแบงค์อ่าเดี๋ยวแบงค์เปิดประตูรอดเดี๋ยวแบงค์เปิดประตูรอด ประตูอยู่ข้างหลังใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าเห็นจำไม่ผิด
ไม่แน่ใจ
นี่ไง
อุ้ยยืนเฝ้าเลยยืนเฝ้าหน้าเบ็ดเมนเลยน้อง
เฝ้าเกินเฝ้าเกิน ลงได้ป่าวว่าโดมเบ็ดเหม็นทางลงมันแคบปะ
โหยืนเฝ้าอะเอาเอาให้ได้ประตูไหนนะ
ในประตูอยู่หลังบ้านไมเคิลน่ะ
ต้องเทรดละ
เอาดิ trade เลย trade เลย เดี๋ยวแบงค์ช่วยเอง มิสเตอร์โดมเดี๋ยวแบงค์ช่วยเอง trade เข้าเลย trade เข้าเลยเอ้าโดม
โอ้โหดึงไม่ได้
โดมทำอะไรนะ
ดึงไม่ได้จะเสร็จอยู่แล้ว
โอเดตต้องลงไม่ลงไม่ได้
เอ้ามาถึงมาคิวทำไมวะเนี่ย
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นก่อนเลยขึ้นก่อนเลยขึ้นก่อนเลยทุกคนขึ้นก่อนเลย
บิงขึ้น
มิงติด มิงติดสองที ใช่ปะ
ไม่ได้บิงติดเขาบิงบิงบิงสวน
มิงสวยนะ
ไปฮิวไปฮิวก่อนไปฮิวก่อน
เพื่อนอยู่ไหนเนี่ยสิ โดมลุกได้ปะไม่ไม่ได้ไม่ทัน
ไม่ได้ไม่มีลุกไม่มีลุก ก็อยู่หน้าบ้านหน้าบ้านสองคนเลย
ว่าแต่เพื่อน หน้าบ้านสองคนเหรอ มี Nurse Calling ป่ะวะเนี่ย
ประตูอยู่หลังบ้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
เอ้ยอีกคนนึงมันหายไปไหนวะ
เข้าตู้เหรอเขาเด็ดแล้วนะ
เออ อ๋อเออนี่เข้าตู้ เพื่อนช่วยละเพื่อนช่วยละเขาเรียกเข้าตู้
สวยงามหลังบ้านเลยโดม
มีบอลโล่ด้วย
หลังบ้านเลยเพื่อนหลังบ้านเลยเพื่อน มันหลงเขาเด็ดแล้วนะ อ้าวโดมไม่ไม่ออกมาวะ
ไปยากแล้วถึงแล้ว
สวยเปิดเลย
ไม่ได้
เอาไปอ่าเอาไปเอาไปเอาไป
ไปได้